ภารกิจใน EP นี้เรามาแก้แค้นบอสหนอนใน EP ที่แล้วที่เราสู้ไม่ได้กันครับ แล้วผมก็ต้องหาแร่เหล็กด้วย เพราะใน EP นี้เนี่ยเราเริ่มเป็นงานแล้วครับ แล้วเราเริ่มเติบโต
ตอนนี้เราได้แร่เหล็กมาทั้งหมด19อันแล้วคือตึงเลย
ตัวเกมเนี่ยมันก็จะไล่แร่ระดับไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนโต๊ะตามแร่ที่เราหามาได้เลยครับ ผมก็คิดว่าอาจจะมีโต๊ะที่มันเทพมากๆเลยแต่เราต้องใช้แร่อะไรเดี๋ยวเราต้องไปหากันภายในคลิปนี้
เหมือนไข่มันจะได้แล้วนะของเต้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โอเคพี่เดี๋ยวผมไปเอา
เดี๋ยวกูกลับไปดูให้เดี๋ยวกูกลับไปดูให้เพื่อน
เฮ้ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่อันนี้ให้กดเลยไหม
อย่า
จะได้ยังไม่ได้จะได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้แล้วโต๊ะทำงานเหล็ก
กลับไปไหน
เดโต ต่อไปคือโต๊ะทำงาน Scarlet
เดี๋ยวมาดูกันว่าภายใน EP นี้เราจะมีอะไรเติบโตจาก EP ที่แล้วกันบ้างครับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆจะทันสมัยแค่เราเพิ่งจะออกสำรวจครับบอกเลยว่านี่ยังแค่เล็กน้อยครับไม่ถึง
พวกอุปกรณ์ ไหน
5%
นี่แร่ทองมาแล้วภารกิจต่อไปต้องไปหาแท่ง Scarlet เป้งกูระเบิดไอ้ขวานโง่ไปแล้วแล้วกูมาแล้วไงแล้วที่ขุดกูมาแล้วไงดูเป็นไง
Sit back relax and enjoy ก่อนที่เราจะไปลุยกันเรามาดูกันว่าเรามีแต้ม up skill อะไรไหม
เฮ้ยมึงต้องเอาระเบิดมาให้กูเว้ยพวกกูเป็นหน่วยวางระเบิดเว้ยกูมี buff วางระเบิด
เออแล้วระเบิดมึงถือปืนไม่หยุดเลย
ไม่มีดาบ
ไอ้เหี้ยหน่วยระเบิดที่อะไรวะ
คือกูเป็นหน่วยระเบิดแต่ว่ากูมายิงปืนว่ะกูงงโลตัวเองมาก
ขุดแร่แดงคืออะไรวะไอ้ดิน
ธรรมดา
มาอ่านดิแร่แดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโต๊ะทำงาน Scarlet เนี่ยต้องใช้แท่ง Scarlet เห็นไหม
ไอไบโบ
และ Scarlet พี่ต้องฆ่าบอส ในรูปปั้นให้ครบสามตัวก่อนถึงจะเปิดกำแพงได้
นั่นนั่นไป
ยังไม่ผ่านเลยตอนนี้
อีหนอนเลยปะเล่นอีหนอนก่อนเลยปะ
ไปว่าเอาไอ้หนอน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 ไป
พี่ครับกับดักดิผมมาหาไม้ตั้งเยอะตั้งแยะไม้อยู่ไหนวะ
ไม่คือตอนนี้มึงมีโต๊ะเหล็กแต่มึงยังไปใช้วัตถุดิบโบราณอีกเหรอวะ brainstorm อะทำหาทางมึงเอากับดักไม้จริงๆเหรอวะมันไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอ
แล้วมันใช้อะไรฆ่าบอสอ่ะมันจะหยุดบอสได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าโต๊ะใหม่เมื่อกี้มันมีอะไรดีๆเด็ดๆปะล่ะ
ไอ้บอสตัวนี้มันจะเกิดอีกรอบหนึ่งป่ะบอสสลามอ่ะ
สามารถ summon กี่รอบก็ได้แต่ว่าต้องทำกล่องไปเรื่อย
อ๋อทำให้เราก็ได้
ไม่กูว่าต้องทำแท่งก่อนเว้ยแท่งเนี้ยมึงใช้แท่งเหล็ก10อันเว้ยแล้วมึงจะได้อาวุธที่มันดีขึ้นเว้ยต้องหาแท่งเหล็กเพิ่มตอนนี้มึงต้องทำเปลี่ยนแท่งเหล็กจากสีทองแดงเป็นไอ้นี่ก่อนมึงจะได้มีอาวุธใหม่เว้ย
เร็วยัง5%อยู่เลย
ดูตรงไหนวะพี่
ไม่ประเมินเอา
โอ้พี่ดู
ดูแบบดิพี่พี่ดาม
ประเมินพวกผมต่ำเกินพี่ สัก8สัก9ได้ไหมบอสมันมีทั้งหมด4ตัวใช่ไหมในแมปอะ
มีมากกว่านั้นมีมากกว่านั้นแต่ว่าตีเพื่อเอามายัดหินนะไม่กี่ตัวแต่มันมีหลังจากนั้นอีก
มากูพร้อม
อ๋อแล้วก็ได้5 น่าได้ 5% จริงแหละ
ถ้าไทม์อยากรู้ว่าเกมนี้มันขนาดไหนนะเอาแค่เริ่มต้นก่อนไทม์เข้า Google แล้วพิมพ์ว่า Biome
อืม
เต้ย
CoreKeeper ซึ่งมันไม่ map มันจะ random นะมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
บอสปะ
แต่ว่าน้องจะรู้เลยว่าสิ่งที่น้อง
เฮ้ยอันนี้หนอนอะไรวะเฮ้ย
เดินอยู่ตอนนี้ยังเล็กมาก
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับแต่ผมลองไป search ใน Google ดูปรากฏว่าแม่งเล็กจริงฮะเลยคือนี่ครับจุดที่ผมอยู่คือ 5% map เกมนี้มันกว้างมากครับแต่ว่าแหล่งมันก็จะอยู่ที่เดิมนี่แหละตอนนี้ผมก็มาฟาร์มเหล็ก
คือ
ไม่ใช่ไม่พกของกินกูจะตาย
อุ้ย เฮีย
อะไรที่มันเพิ่มเลือดเยอะๆอ่ะมีไหม
เฮียแล้วเฮียแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เหลือไง
กูเจอนักขุดกลัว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 
ไม่ทำไปทำอะไรตรงนั้นวะนะ
กูเจอสิ่งนักขุดช่วยด้วยสิ่งนักขุด
แม่งโคตรน่ากลัวเลยตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีอะไรแบบนี้ครับมากันเป็นชาวแก๊งเลยตอนนั้นผมคิดว่ามันจะเข้ามาได้ครับผมก็รีบบล็อกแล้วก็หาทางหนีก่อนเลย
กินหงกินเห็ดอะไรก่อน
มันยังไม่มาใช่ไหมมันจะมาถึงผมไหม
ยังหรอกยัง
โอเคโอเคอุ้ยโอ้โหมันขุดใหญ่เลยดูดิ <laughs> มาแบบถือปืนไม่น่ากลัวนะเว้ยแต่แม่งถือที่ขุดมาเฮีย
ต่อให้น่ากลัวแค่ไหนเราก็ต้องฟาร์มครับเพราะตอนนี้บ้านเราขาดของครับผมก็ขุดไปเรื่อยตามหาแร่เหล็กก็ได้บ้างไม่ได้บ้างฟาร์มไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าของจะเต็มก็เลยกลับบ้านมาแล้วปรากฏว่ามาเจอทางเดินหนอน
บ้างครับ เอ้ยหนอนมาหนอนมากูจะโดนหนอนแดกทำยังไงดีอะ เยอะเกือบโดนหนอนทับแม่งเบียดกูเกือบดีนะไปแค่กูยืนแบบว่านิ้วเดียวอ่ะมึงเคยยืนบนหนังสือพิมพ์ปะมึงเคยเล่นเกมที่เขาต้องยืนบนหนังสือพิมพ์อ่ะแล้วต้องยืนกันหลายๆคนอ่ะน่ะกูยืนบนหนังสือพิมพ์เลยไปแกไอ้เต้ยไปวอถ้าสัตว์เลี้ยงมันคลอดกูต้องฟักให้นะเต้ย
ไข่ฟูฟ่อง อืม
แต่มันไม่มีคนเลี้ยงดู
ไม่ผมได้แล้วสัตว์เลี้ยงผมอะพี่นั่นคงไม่ใช่ของผม
เฮียแล้ว กูตายตรงไหนไวะแม่งฝับกูทีเดียวกูบินเลยพิกัดยังกูบอกว่ามันอยู่ตรงนี้เฮ้ย reload กระสุนก่อน ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์ทำกูไอ้นรก
ทั้งเหล็กไหม จะได้พวกชุดเกราะเหล็กกับอาวุธเหล็ก
ใช่ใช่ทั่งเหล็กหนึ่งแล้วก็โต๊ะเขียนแผนที่หนึ่งแล้วก็โต๊ะหลอมกุญแจอีกหนึ่ง
นี่โต๊ะเขียนไปที่อยู่นี่
ก็แทนที่มีแล้ว
เอามีแล้วเหรอมันเป็นเหล็กนะอันเดียวอันใหม่นะปะเนี่ย
อันเดียวกัน
อ๋อโอเค
ตอนนี้เรามีแร่เหล็ก 21 อันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดโต๊ะแล้วก็อัพอุปกรณ์ดีๆกัน พวกของ basic เนี่ยผมรู้แล้วครับ แต่บางอันเนี่ยผมก็ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรฮะ งงเหมือนกัน
โอ้ยสองช่องเลยนี่ว่าโอเคสลาม เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
มือลั่น
เกิดอะไรขึ้น
มือลั่นวางระเบิด
โอ้ ตกใจหมดเลยโอ้โห
ยี่ตกใจ
สะดุ้งบ้องเลยโอ้ใจหายใจคว่ำนึกว่าบอสอะไรมาบุกกลางแผนที่นี่อันนี้คือเราเลือกโลมือวางระเบิดมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่ดูแค่หยิบระเบิดในกล่องจะย้ายกล่องอะ แต่มือมันลั่นกดวางอะ
โต๊ะทำงานเอ้ยอะไรหายไปปะเนี่ยไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยเหมือนอะไรแหว่งไปเลยวะ
มันเป็นโต๊ะ
ทั้งพี่เดี๋ยวรออันใหม่ไงอันนี้มันอันเก่า
อ๋อ โอเคโอเคตกใจนึกว่าแม่งไปแล้วไปรับไม่กลับมา
เราได้ที่คราฟใหม่แล้วครับ เป็นแท่งเหล็กบอกเลยว่าโคตรเท่มาถึงผมก็ดูเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ มีเกราะอกเหล็กโคตรเท่
เนี่ยถ้าพี่แบบชุดเหล็กทั้งชุดอะพี่ก็คือจบบอสในกำแพงนี้ได้แหละ
เอาเรื่องครับเลยครับแท่งเหล็กกูไม่รอคนใครมาแล้วกูใส่เองเลยใช้15เหล็กอะไอ้เหี้ยหัวไฮอะมึงดูดิ
อีกหนึ่ง item ที่น่าสนใจเนี่ยมันคือสว่านครับผมสงสัยมากเลยในเกมเนี่ยมันจะมีแร่ที่เราขุดไปได้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนนี้ผมน่าจะรู้แล้วครับเพราะว่าน้องบอกว่ามันใช้อันนี้แหละเจาะมันคือสว่านครับผมก็เลยบอกว่าพาไปหน่อยเพราะผมอยากรู้ว่ามันเจาะยังไง
ใช่ค่ะกดได้ทุกแร่แต่ว่าแบบดีบุกมันจะช้ากว่าสกาเลต
ระวังระวังไอ้นั่นนะระวังแม่มดมันยิงตรงนะอุ้ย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 
นั่น
ตายนะตายนะร้อนนะร้อนนะเรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ยหนึ่งคน
ร้อนร้อนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> เดินไป บอกกันเดินไปนะ
ร้อนจริง
อันนี้แหละผู้เชี่ยวชาญยังไม่มาเราลองรีวิวดูก่อนคือเราต้องหันหน้าหามันหมดเลยใช่ปะ
ได้กัน มันต้องสร้าง
ที่วางหัวใช่ใช่
หนึ่งสอง แล้วมึงปักไอ้นี่เทียนทำไมเนี่ยน้อง โอ้โหไอ้เหี้ยทุบเทียนยากสัตว์เลยตอนนี้มึงทุบสิ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยที่
ลืมบอกให้ครับสายไฟมาเดี๋ยวครับไปให้
เอาไปดิ มันพังนี่ไงเทียนอะ
ถูกป่ะอันนี้พี่ทำถูกป่ะ
พี่วางคันโยกไว้ชิด
ไม่ใช่
กับ
ต้องไปทางเดียวกันป่ะพี่ทาม
ไอ้นี่ แบบนี้
แล้วก็กล่อง
แล้วก็วางแผงแล้วพี่ก็เปิด
เจ็ดโต โอ
สายพานพี่ก็วางรอบเลยพี่ให้มัน มารวมกันที่จุดเดียว
ไหลเข้ากล่อง
วางเพื่ออะไรวางเพื่อให้แร่มันไหลมาเหรอ
ใช่ใช่
คือแร่นี้มันจะเกิดใหม่อีกรอบไหมสมมติถ้ามันหายไปแล้วอะ
ถ้าขุดหมดแล้วมันก็หมดเลย
ก็แสดงว่าเราสามารถต่อสายพานเข้าไปบ้านเราได้เลยใช่ไหม
ก้อนหนึ่งนี้มันก็ขุด ถ้าพี่ขยันนะ
เราก็มาทำก้อนนี้ต่ออีก8อันถูกไหม อันนี้อีกไหมอันนี้ก็เหมือนกันปะ
ใช่ แล้วก็ระหว่างนี้พี่ก็ไปขุดมือก็ได้แบบทำชุดเหล็กแล้วก็ไปตีบอสหนอนแล้วพี่ก็ไปขุดแร่สีแดงมาทำขั้นสองสวรรค์สอง
เข้าใจแล้ว
ผมกลับบ้านมาครับคันโยกครับแล้วก็เอาไปขุดแร่ต่อบอกเลยว่าบ้านเราจะมีแร่เหล็กแบบเยอะมากๆประเด็นคือเครื่องนึงนะครับแม่งขุดโคตรนานครับผมก็เลยไปขุดมือขุดไปขุดมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่จู่ๆมีใครไม่รู้มาเต็มเลยตอนผมตกใจไม่รู้ทำยังไงได้วิ่งหมดเลยครับคือแม่งมากันเป็นแก๊งอะผมไม่รู้ว่าเป็นทีมฟุตบอลหรือเปล่าโคตรเยอะ
แต่ ก่อน เฮียละ เฮียอะไรวะเนี่ย
หลังจากที่ผมตั้งสติได้แล้วเนี่ยผมก็เริ่มเคลียร์ทีละตัวตอนแรกเนี่ยก็น่ากลัวครับแต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆเราแค่วิ่งสวนมามันก็รอดแล้วก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้
โอ้ยเฮียแมปแม่งยังใหญ่อะ
พี่ขุดหาอะไรอยู่อ่ะ
หาแร่เหล็กไงตอนนี้มีแร่เหล็ก88อะ เป็นไง ทำฟาร์มเหล็กอย่างเยอะไอ้เฮียอย่างรวยอะครับนี่ได้กล่องมากุญแจเหล็กไขก่อนมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยสร้อยคอระเบิดไอ้เฮียรัศมีระเบิดเพิ่มนี่คือของกูเลยอันนี้คือของกูเลยรัศมีระเบิดบวก 13% มีโอกาส 9% ที่จะไม่เสียหายไอเทมระเบิดเมื่อใช้งานไอ้เฮีย อย่างเอาอะครับพี่ทาม
มันมีหมวกระเบิดด้วยนะในกล่อง
หมวกระเบิด
มันมีสร้อยที่เกี่ยวกับ สาย summon ไหมครับ
ไอสายแซลมอนนี่มันมาทีหลังนะเว้ยเต้ย
มีค่ะ
เฮียกูสายระเบิดแต่กูไม่ได้คราฟระเบิดเลยต้อง
ไม่รู้
คราฟระเบิด
มันมีสร้อยสายแซลมอนแต่ว่าตอนนี้ที่บ้านเราไม่มี
เนี่ย
นี่เต้ยนี่
ขุดแร่ก็ไม่ขุด
มามา
เต้ยดูเต้ยดู Fireball
ครับ อะไร fireball อะไรยิงน้ำแข็ง
Magic Missile
เออ <laughs> แล้วประเด็นคือเวทมึงออกด้วยไงลุยวันนี้เราจะต้องจบบอสหนอนใช่ไหม
เป็นไง ใช่
ไม่มันมี3ตัวในเนี้ยมันไม่ใช่อีกตัวนึงตัวอะไรวะ
เอาเฮียหนอนก่อนเถอะว่ากูติดตั้งระเบิดเลยดีกว่าวะเฮียหนอนมากูติดตั้งระเบิดเลยกูจะเป็นหน่วยระเบิดพิฆาตอสูรละมา
เขากับดักก่อนเป้าเนาะ
ไป ว
วางกับดักก่อนแล้วเปล่า
กลัวกับดักไป100 อันพอไหม
คนละผมมี77อันเด็กเอกพงศ์มี77อันพี่77อันไป
คุณมี100 อันไป
เดี๋ยวครับเครื่องสแกนบอสให้นะ
กูหลงทาง
เฮ้ยโอ้โหเครื่องสแกนบอสด้วยวะ
แม่งมีเทคโนโลยีเยอะจัดในเกมนี้ครับ อันนี้ก็คือเครื่องสแกนบอสเราจะสามารถรู้ได้เลยว่ามันมีบอสอะไรที่เราสามารถสแกนได้บ้างแล้วก็ไปตามล่ามันเลยฮะ
มึงกดคลิกขวาคลิกขวาแช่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 
มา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 
บอสอยู่หลังนี้ไง
มาแล้วรถเมล์สาย 8มาแล้วไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาดิ
นั่นไง นั่นไงอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วโอ๊ย
อุ้ยเอ้ยทางนั้นไม่ใช่เส้นทางปกติของมันนี่
กูปาระเบิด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 
จะตายแล้วว่ะ ไหนวะ
มึงสไลด์ดิ เฮียบอสหนอนแม่งเดือดว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 โอ้โห
ตัดไหลสิ
กูสไลด์แล้วไอ้เฮียแม่งโดนดักหน้า มึงลองดูดิอะ
โอ้ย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 
โอ้ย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 
ชิบปุ้งปุ้งมึงดูดิแม่งไล่กู ลูกน้องกูเยอะหน่อยเฮีย
โอ้ยกูตายไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ยมึงสไลด์ดิ
อะไร
ไปเกิดไหม
นั่นพี่ทามไอ้เต้ยนั่นพี่ทามไอ้เต้ย
เฮียหนอนสไลด์เฮียเขามีแต่หมูสไลด์เฮีย
นี่ไง โอ้ยกูตาย
อุ้ยกูตี
บอลตาย
ขวานมึงแม่งตึงมากเพื่อนหลบก่อนไหม
บอลตาย
เก็บของ
บอสตายเหรอ
บอสตายแล้วเฮียพี่ทามไม่เห็นบอสเพราะพี่ทามตายก่อน
เฮ้ยของ
คาเวทอันนี้ดี
เฮ้ยคาถาเวทไหนดึงก่อนเลยคาถาเวท
ไม้เท้าลี้ลับ
เฮ้ยแล้วเรายกทั้งกล่องให้พี่ไปหาพี่ทามป่ะโอ้ชิมาไวว่ะ
นี่คืออะไรอะสมบัติเหรอ
เก็บเลยพี่ทามที่เหลือของพี่
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
ทามไปกู้ศพตัวเองก่อน
แล้วศพผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่
ยังไงข้างบนอ่ะ
เขาสแกนบอสให้แล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ในซ้ายล่างอ่ะพี่ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลยถ้าเรารู้ว่ามันอ่อนขนาดนี้เราฆ่ามันตั้งนานแล้ว
แล้วเราฆ่าบอสตายทีนึงเนี่ยเราก็จะได้กล่องมาคือแล้วกล่องแม่งลายโคตรเท่เนี่ยผมได้กล่องหนอนมาครับเก็บของก่อนของโคตรเยอะ
อย่าลืมยัดรูปปั้นยัดยังไงอะครับเราต้องเอาอะไรไปยัดก่อนอะนั่นคือผมไม่รู้เลย
หัวใจหนอนชื่ออะไรอ่ะ
ยัดแล้วยัดแล้ว
ครับตรงไหนก็ได้คุณยืนถือไว้เลย
เย็ดดูอัญมณีโบราณนี่ไงที่เราต้องการอัญมณีโบราณกับชิ้นส่วนจักระกูเอามาหมดเลยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพี่เอาไปหมดเลยเหรอพี่แบ่งผมบ้างดิ
ต้องกดอะไรครับอะครับ
เอามาหมดเลยเหมือนตอนที่มึงเอาไปทำดาบนั่นน่ะตึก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 เอาไปโหเหมือนรุ่นใหญ่เลยวะ
พี่ทามมานี่ก่อนพี่เอาไปครับที่พี่ผมครับไม่เป็น
ไอ้ที่เด็กเล่น Roblox เขายังเด็ก Roblox เขายัง craft เป็นไอ้เต้ย
จะเอาอะไร
ก็ครับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่ปลุกบอสอ่ะ
ไอ้เศษสีฟ้ามันแกะถือแล้วก็ยืนคลิกขวาไว้
นี่เห็นไหม
อ๋อถือแล้วก็ยิงคลิกขวาพี่ทามมานี่ฟังกูมึงเดินออกมานี่
ใช่ อ่ะ
คลิกขวา
จะคลิกทำไมไอ้เฮียนี่มัน warp ไอ้เฮียแล้วมึงจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูดิ
warp ทำไมมันเปลืองไอ้เฮีย
ไม่ใช่พี่ อันนี้ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วต้องเอาไปวางที่บอส
ใจผมไม่เคยลืมเรื่องโอเคครับ
มึงโง่ปะเนี่ยกูขาไปแล้วไป
พี่ทาม อ่าโอเค
ไอ้เต้ยมึงงงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไป
โอ้โหกลายเป็นกูงง
ไม่แล้วเมื่อกี้มึงกด warp ทำไม
ไม่ใช่วะผมคาบของเขาบอกให้ผมคาบ
กดครับ
เอาใช่เหรอ
ผมกะว่าจะไปฟาร์มครับแต่เพื่อนบอกว่าให้ตามมาผมก็เลยเดินตามไปครับแล้วก็เดินไปไหนไม่รู้สักพักนึงก็ไปเจอสถานที่แปลกมากๆ monster โคตรเยอะและดูเหมือนกำแพงเนี่ยมันเป็นกำแพงแข็งมากๆครับมันทำลายไม่ได้พอผมรู้ตัวอีกทีนึงเพื่อนบอกว่าจะมาล่าบอสครับ
เลย
เฮ้ยเขาสร้างเตียงตรงนั้นแล้วเว้ย
เตียงมันนอนด้วยกันได้ไหม
ไอ้เต้ยเขาเจอบอสแล้วทางนี้
อุ้ย เชี่ยมี
แต่ต้องมีเตียงว่ะ
ไปกูไปเอาเตียงเลยดีกว่าไหม
ไม่ต้องเตียง
บอลนี้เก่งนะบอลนี้เก่งบอลนี้เก่ง
อย่าไปเชื่อ
อ่ะ
สร้างเตียงให้หน่อยดิ
โอเค
มาเลยอย่าเชื่อเชื่อคำลวง
โอเค นอนด้วยได้ไหม
โอเค
สร้างเตียงให้หน่อยสร้าง
นี่
มา
เตียงให้หน่อย
ไม่ใช่เตียงของเรา
ขอร้อง
ทำที่มันกว้างก่อนแป๊บนึง
โอเคทำที่มันกว้างก่อน
อุ้ยระวังระวัง
ทำลายทุกอย่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วระวัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาเป้ง
โอ้โห เห็นเลือดมันละ
เป้ง
ได้อยู่ลูกน้องกู
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหเชี่ยวิ่งได้ด้วยสัตว์ อะไรแดงๆที่พื้นอ่ะ
ไฟพิล่าไฟพิล่า
เฮ้ยเฮ้ยไฟพิล่าไฟพิล่า
ไปละ
เฮ้ยกูร้อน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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โห
แล้วตอนนี้ทำไมอุ้ยร้อนร้อนร้อน
มัวเลยกูทีนี้
โลกแล้วโลก
ลงแล้วเฮียช่วยด้วยพี่กงพี่ผมลงไปหมดแล้วเลือดผมจะตาย
ไอ้ซิบหายแล้วเฮ้ยกูเดินไม่ได้ไอ้สัส
กูรอด
ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่มี
ใครตายวะ
ไม่มีที่เดิน
กูเห็นหลุมศพว่ะ
ว่าทำเตียงก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเดินไกลชิบหาย
วาร์ปมาได้
มันได้ที่ไหนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงถอดใจกันแล้วเหรอ
วาร์ปมาแล้วเนี่ย
เนี่ยกูทำเตียงก่อนเอาไหมเอาเตียงด้วยไหม
เอา
วาร์ปยังไงวะกูวาร์ปไปได้ปะ
วาร์ปมาได้ใช้แกนวาร์ปเลยมันใกล้ๆบอส
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราจะวาร์ปไปไหนวะระบบอะ
Hi.
เกนบอสเฮียอะไรเนี่ยกูวาร์ปมาบ้านไอสัตว์ไอเต้ยเฮีย มั่วชิบหายไอเต้ยมันวาร์ปยังไง
จบแล้วพี่ทามจบแล้วจบแล้ว
พี่มึงชวนคุย
จบแล้วจบแล้วพี่ทามจบแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ทำไม่เคยอยู่จะมอสจบกูตายอีกรอบวาร์ปเป็นต่อ
เอาไอ้เหี้ยบอสไปสองไอ้สัส มาเร็วมาเร็ว
พี่ทามมึงฟังกูมานี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไปไอ้เฮียเต้ยแม่งบอกให้กูวาร์ป
ใช้วาร์ปไหม
วาร์ปเฮียอะไรกูวาร์ปแล้วแม่งกลับบ้านเนี่ย
ปวดหัวเลยกูไอ้นี่ใช้วาร์ปไม่เป็น
มันใช้ยังไงอะยี่ห้อนั้นอะ บอกที
มาคุยกับไอ้แท่นวาร์ปไงกูมารอบสองอะเนี่ย
เร็ว พี่ทาม
คุยจากไอ้แท่นตรงกลางอะที่เราเกิดอะ
เร็ว
อ๋อโอเคโอเคไอ้ที่มึงก็ไม่บอกให้ละเอียดวะ
มึงยังไม่มากับกูมาสองรอบละ
<laughs> นี่เหรออ๋อนี่ต้องเหยียบตรงนี้ก่อน โอเค
เออ
เร็วเร็วพี่ทามเร็วพี่ทามเร็ว
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วกูเอาเตียงมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง เร็ว
ไอ้เต้ยเตียงเตียงเตียงไอ้เต้ยเตียงไอ้เต้ยเตียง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 
ไอ้นี่เดินมานี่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  อ่ะโยนมาโยนมาโยนมา
เร็ว
แล้วเมื่อกี้กูขึ้นมาข้างบนน้องไอ้บอกว่าให้ลงไปข้างล่างกูงงกูจะเชื่อใคร
ตามมาจะไปฟังมันยังไม่ตายสักรอบนี่กูนี่สี่รอบแล้วไป
เฮ้ย
คงเอ้ยเข้าไปเข้าไปโอ้โหมันต่อยเตียงกูแตกเลยมึงเห็นไหม
ไอ้เฮียเตียงแต่
มึงยิงมันที
กูแล้วกูวางเตียงนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยพี่ทัน
พี่ทาม
เตียงเลย
นี่ไงเฮ้ย เตียงกูไอ้สัตว์
ใครตายวะ
บับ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 
ปวดหัววะ
กินน้ำยากินน้ำยากินน้ำยาเพิ่มพลังเพิ่มพลังเป้ง
เหี้ย
ลา
ทำไมบอสมันฆ่ายากจังวะ
เป้งเป้ง
กูตายไป3-4 รอบอ่ะ ตายซะ
ตายไปซะไอ้บอสหน้าโง่ อุ้ยอุ้ยของดูดิอุ้ยไม้เท้ากระทาบอลนี่ไง ใช่ไหม
ไม่แป๊บนึงนะหนังสือแห่งเจ้าคืออะไรวะ
นี่ไงไอ้เต้ย อันนี้ใช่ไหมที่ต้องการเนี่ย
ไม่ได้
Fireball
เฮ้ยอย่ายิงกองอย่ายิงกอง
<laughs>
ปืนคกมือคืออะไรวะปืนคกมือใครหยิบแล้ว
เฮ้ยเอามาเอาปืนมาเฮ้ยโอ้โหแค่คือแบบแค่รูปภายนอกก็เด่นแล้วอ่ะเนี่ยโอ้โหปืนเลเวล8โอ้โห แป้ง Fireball
แรงว่ะแรงว่ะตามแรงว่ะเอ้า
แล้วมึงยิงถามใหม่นี่
แล้วไม่ขี่ถาม
Hey bro I don't know bro เฮียปืนที่นี่อันตรายสัตว์โดนเพื่อน กันเองอ่ะ เอ้ยตำดีได้ดีตำชั่วได้ชั่วตำมั่วแตกหมดนี่คือ ชื่อปืนมา
สิ่งที่บ้านเราขาดตอนนี้ก็คือพวกของตกแต่งครับผมไม่รู้ว่าที่เราไปฟาร์มแล้วเราได้มาเนี่ยมันเอามาตกแต่งกับบ้านเราสวยไหมอย่างกับวงกำแพงที่มันเป็นทรงหินหรือทรงอิฐนี่แหละก็ลองเอามาติดดูครับเผื่อจะเพิ่มความสวยให้บ้าน
เหมือน เฮ้ยประตูกูใครวิ่งเอาประตูกูไปไอ้น้องเอกเอาประตู วิ่งฉกประตูไปเอาโหแล้วไม่ติดให้ด้วย
เอ้ยเต้ยเต้ย พักไข่ไงวะเพื่อน
ของมีค่าขายได้กับพ่อค้า พ่อค้าไปไหนแล้วดีกว่าตอนนี้อ๋อประตูอยู่ที่ผม
เออมึงเอาไปติดสิ
ติดตรงไหน
<laughs>
ไอ้ที่กูถามใครเอาประตูไปใครเอาประตูไปเนี่ยนี่ เฮ้ยประตูไอ้เหี้ยจะไปทุบกำแพงอีกเอาของยัดรูปปั้นตัวเมื่อกี้ยังเออของเอาของยัดรูปปั้นยังเต้ย
อะไรนะ
ยัดแล้วไอ้เต้ยยัดแล้ว
เชีย พอตโอโฮโดโกโฮโลแกรม
ไอ้พวกรูปปั้นเนี่ยแหละครับที่เราได้จากการที่เราตีบอสเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอามาใส่ตอนนี้มันก็จะเรืองแสงมันทำให้เราได้ craft ของเพิ่มแล้วก็จะไปสู่บอส phase ต่อไปได้
ยากเลยผู้เชี่ยวชาญหายไปแล้วคุยกับแกนพลังงานเลยโอเคเนี่ยเจ้าปลุกเราขึ้นมา เราไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตเจ้ามาก่อน
เอาพึ่งเหรอหรือเอาอะไร
จงค้นหายักษ์โบราณที่ยังวนเวียนอยู่หลังกำแพงใหญ่นี่ไงบอกให้ไปตะวันตกเฉียงใต้วางมือของเจ้าที่กำแพงใหญ่แล้วมันจะเปิดออกไอ้ที่เราไปขุด
อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไปขุดเหล็กกันนะ
เลขหนึ่งไงเนี่ยมึงมาดิเลขเก้าอ่ะเลขเก้าไม่ใช่เลขหนึ่งเอ้ยเอ้ยเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เอา
เอ้ยโทษทีไม่ใช่ฟังผิดกูจะแม่จำนาฬิกาเลขเก้าในคีย์บอร์ดแป้น
ไหนวะ
มึง
พิมพ์
ไอ้สัตว์มึงงงไปหมดแล้วไอ้เฮียมึงจะไปทางไหนกันแน่แม่งมาเกือบครบเลยเฮียเลข9เลข1เมื่อกี้
หลังจากที่ผมได้ปืนยิงระเบิดมันทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ใช้ที่ขุดแล้วครับเอาปืนยิงรัวๆเลยแล้วบอกให้เพื่อนอยู่ข้างหลังครับบอกเลยแม่งขุดโคตรดี
ไอสัตว์ตะวันเหนือเฉียงใต้มันอยู่ทางไหนเนี่ยมึงนำทีกูตอนนี้กูเริ่มหลงทางแล้ว
น้องไปให้สุดอะแล้วน้องก็เจอกำแพงเองแล้วน้องก็ไปแตะกำแพง
นี่ไงเราเจอกำแพงแล้วเราเจอกำแพงแล้วเอามือแตะเอามือแตะเราน่าจะลองวางมือลงกำแพงนะเนี่ยเห็นไหม ไอสัตว์แล้วมือกูเป็นยังไงนี่อ๋อเนี่ยกูเอาค้อนทุบ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออ
ยังไงเอา
ไบโอมต่อไปไงไบโอมป่า
โว้ว ทะเลทรายก่อกำเนิด
แปลว่าฝั่งเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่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 ครับเติม
เป็นทะเลทรายแต่มันจะมีมุมอื่นมันจะเป็นป่าด้วย
พี่ขุดไม่ได้เลยพี่
ไหนลองยิงดิ
ลบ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 
ปืนทะลุได้ทุกอย่างป่าวะ โอ้ โหสามนัดเลยวะ
เอาแร่มันไปทำโต๊ะขั้นต่อไปวะ
ควรจะไปป่าก่อนมันเป็นขั้นต่อไป
เอา เราได้แร่ใหม่แร่กาเล็กไซต์ อิสรภาพอิสรภาพ
มอนเก่งนะระวัง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย ว่าไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย
ไปเถอะเอ้า
โอ้ยวันเราอย่าเพิ่งมาเร็วกว่าเต้ยอันตรายว่ะ เอ้า เฮ้ยไอ้เฮียไอ้สัตว์เราเจอใครเนี่ยไอ้เฮียโอ้โหเฮ้ยเฮียเทพเจ้าสายฟ้าไอ้เฮียปืนระเบิดเรากลายเป็นขี้ประติ๋วเลยว่ะเจอไอ้เฮียสายฟ้าฟาดไปดิ
เอ้าตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ยเก็บของไหมวะ
เอ้า ไอ้เหี้ยตัวระเบิดไม่ไหวเหมือนกันนี่หว่าพี่ทาม
อะไรไอ้สายฟ้าฟาดไปแกเหรอ
เทพเจ้าสายฟ้าตายไปแล้ว ระเบิด
หลังจากที่เราไปเหยียบแมทเทเรียทรายมาไปแค่ผมก็พบว่ามันมี monster ที่ดุร้ายมากๆครับเราจะต้องหาของเพิ่มเติมและอย่างของตัวที่ผมใส่มันก็ยังไม่ถูกเซ็ตซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนระหว่างที่ผมกำลังจะออกไปข้างนอกผมเห็นอะไรไม่รู้อยู่ในบ้านเราโคตรงงเลย
ฮะ ครับ
เล่นยิง
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไม
โคตรโหดอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นอะไรเนี่ยโคตรตึงอ่ะ
เอาไหนเดียวไปอยู่ไหน
โดนแล้วอยู่ใน
โอ้ยสแกนแล้วเว้ย
มีคนสแกนบอสอีกแล้วครับตอนนี้
เอาแล้วสแกนกรรม
นู่นไงข้างล่างเห็นไหมอาร์ซีออสยักษ์แห่งน่านฟ้า
ยังไง อ่ะ ไอเต้ยดูในดิสที่ส่งไปดิ
ก็บอกว่าเราตอนนี้เราก็แค่คิดว่าเราคิดว่าต้นไม้โลกคือที่สุดแล้วอะแต่เราอยู่บนต้นอ่อนของมันอะ
<laughs>
เห็นไหมในรูปมันจะเป็นสามแกนใหญ่อันรอบนอกใช่ไหมจะมีป่าอันหนึ่ง
อื ม
ทะเลทรายอันหนึ่งแล้วก็น้ำอันหนึ่ง
ไอที่เราไปเหยียบเมื่อกี้เราคืออะไรนะพี่กงทะเลทรายเหรอ
เออ มีแต่ประตูรั้ว
กด
ใช่ทะเลทราย
ขวาดิ
ไอเหี้ยแล้วข้างบนนี่คืออะไรเนี่ยสี
ทำไมมีแต่กำแพงรั้วไม้อะไรพวกนั้นวะเพื่อน
น้ำ
เอางั้นเอาของไปเอาของไป
ต้องนั่งเรือ
ไอเหี้ยน้ำต้องนั่งเรือนี่คือเรายังไม่เจอน้ำแล้วก็อันนี้คือหญ้าเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่นานเล่นเป็นหลักแบบหลายสิบชั่วโมง
10 ชั่วโมงก็ไม่จบ
แต่มันยากเกมนี้มันท้าทายตรงที่ว่าถ้าเราเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วเราค่อยๆพัฒนาของอ่ะมันจะสนุกถ้าของกระโดดอ่ะอันนี้จะไม่สนุก
เหี้ยอะไรเนี่ย
อย่างที่พี่กงพูดเลยครับแต่ตอนนี้ของทั้งหมดก็บารมีพี่กงหมดเลยครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเราก็ต้องไปหาเองครับภารกิจต่อไปเราจะไปเจอกับตัวอะไรนะบอสจะเป็นยังไงต่อครับบอกเลยว่า
ไป
EP หน้าโคตรมันพอบอสที่เราเจอเนี่ยแม่งโคตรและเราไม่ได้เจอตัวเดียวครับเราเจอถึง2ตัวเลยครับมีบอสลาวาเยลลี่ด้วยสำหรับ
โหด สัตว์
EP นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด sub กันด้วยนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก